สบายดี เป็นจั่งใด ฮะ มาเข้ามาใกล้ๆมึงดูมา มาพี่มามา เร็วๆ ควายพี่น้องควาย อันนี้คือควายครับพี่น้องครับ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ควาย คอควายเข้านาครับ
ยกขึ้น
ขะแยงขึ้นคือเก่าคือเฮาเฮ็ด
อ๋อยกขึ้นพี่น้องต้มกบครับพี่น้องสุดยอดอาหารแซ่บที่ร้านชมทุ่งริเวอร์วิวครับ ต้มกบส้มมะขามกินผักสะแงงบ่าวเตอโอ้สุดยอดโคตรหอมเลยครับนี่ยกขึ้นอีกครับ
น้ำลายแตก น้ำลายแตกครับพี่น้องของแซ่บของนัว
นี่พี่น้องครับนี่ บ่าวเตอครับผมขอจองขามาด้วยครับขากบนี่สุดยอดของความแซ่บเลยครับ
เอาเลยครับเพราะว่า เพราะว่ามีหลายขาครับไม่กลัวครับ
ครับ
แต่ก็มีอีกหลายเมนูนี่ เมนูช็อตเด็ดของเราวันนี้บ่าวภูมิใจ
ก้อยต่อหัวเสือ
ก้อยต่อหัวเสือ
กินกับน้ำซาแซ่บครับ
อืม น้ำซาบ่เนี่ย
ครับ
อืม ซาเบมอน อันนี้ อันนี้ผัดเผ็ดนก
กระติบข้าวหน่อย กระติบข้าวน้อยแม่เด้
อันนี้ผัดเผ็ดนกเนาะ อันนี้เนาะ
จ้า
นกอะไร นกกระซุม
นกคุ้ม
อันนี้ไข่ห้างหังครับ
ใช่ค่ะ
เมนูไข่ห้างหัง แล้วอันนี้อะไร
เมนูนี้น้ำพริกปลาทูแมงดาจ้า
น้ำพริกปลาทูแมงดา นี่
พร้อมกับผักลวกและผักสด
นี่พี่น้องครับเมนูเด็ดมาแล้วครับนี่ก้อยต่อหัวเสือครับที่ร้านชมทุ่งริเวอร์วิว
ลวกอุ้ยอุ้ยนี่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  พริกเผาพริกเผาพี่น้องนี่ ข้าวเหนียว
บ้านดองบ้านหนองน้ำดอนอำเภอวังยางพี่น้องนี่สุดยอดเลยครับแนวแซ่บที่จังหวัดนครพนมครับมีให้กินเฉพาะช่วง
อืมนี่เมนูเบาเตอได้นี่ของมัก ของมักของโปรด
เดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเท่านั้นครับนี่หมดนี่ก็คือบ่แซ่บเลยครับพี่น้องนี่มากินได้เลยครับพี่น้องสุดยอดนี่
กระปู กระปู กระปู
ต่อหัวเสือพี่น้องก้อยต่อหัวเสือครับ
กำใหญ่ๆครับพี่น้องครับนี่กินบ่ได้ดอกแข้วบ่มี
บ่าวเตอดีมากกับปูเจ้าน้องนี่พี่น้องนี่อันนี้คือเมนูยังครับนี่กระปูนี่นี่
แข้วบ่ดีเดะ แข้วบ่ดี
หนึ่งหรือว่าคั่วหรือทอดหรือยัง
เอ่ออ่า อันนี้ขั่วเค็ม
คั่วเค็มเนาะคั่วเกลือเนาะ
ขั่วเค็มกินกับน้ำจ้ะกิน
อืม
คั่วคั่วพริกเกลือกระปูพี่น้อง
กับน้ำจิ้ม
ขั่วเค็ม
ไม่ชนน้ำจิ้มข่อยอยู่ใส่
สวัสดีครับผู้บ่าว
แซ่บ
จะเป็นซีฟู้ดอ่ะ
ผู้สาว ผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงมันจะจำมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับ
อันนี้เป็นน้ำพริกปลาทูครับแก้มกับ
วันนี้เราจะมากิน อีกระปู
ผัดมะระขี้นกครับนี่
นะครับอีกระปูนี่แซ่บๆครับพี่น้องนี่
อาหารแซ่บที่อำเภอวังยางครับ
กำใหญ่ๆโอ้ยบ่มีแนวตั้งกล้องเลยบัดนี้บ่าวภูมิใส่อันเอามาให้อ้ายเบิ่งในต่อหั่น
นี่ตัวหัวเสือ
นี่ ที่เรามากินกันมื้อนี้นะครับ เมนูเป็นเมนูที่สำคัญแล้วก็เป็นเมนูที่ อ่า ขึ้นชื่อนะครับของ
หอมผักสะแงง
ของอำเภอวังยางบ่บ่าวภูมิบ่
ครับผมต่อหัวเสือครับเป็นหมู่บ้านเป็นอำเภอที่เลี้ยงต่อหัวเสือครับตามทุ่งนา
อืม นี่ครับพี่น้อง
อาหารประจำถิ่นเลยล่ะครับ
เป็นอาหารประจำถิ่นนะครับสำหรับต่อหัวเสือวันนี้นะครับ
ครับพี่น้องกินกบ
สิได้กินกันแซ่บๆนัวๆแหละครับแต่มื้อนี้ฮะ อืมโอ้ย
ขากบพี่น้องเอ้ยสุดยอด
บ่าวภูมิกำลังกำลังซอกขากบโอ้เรามาอ้างอ้างบ่าวเตือนนี่บ่าวเตือน
ขอเขาหน่อยมันน้ำมีกองนึงไง
อดบ่ได้เลยนี่ ข้าวเหนียวอีกต่างหากมื้อนี้โอ้ยตายข้อย ข้อยตายคักๆข้อย อืม โอ้ย
นี่บ่าวเต๋อครับนี่ สุดยอดนี่มะระขี้นกนี่ครับ
ที่สำคัญที่สุดคือ
นี่กินกับน้ำพริก
พี่น้องครับ
ปลาทูแซ่บได้นี่พี่น้องนี่
ผมบ่แม่นคนเป็นตาซังนะครับนี่พี่น้อง
ขอเด้อขอเด้อนี่พี่น้องนี่สุดยอดเลยนี่
ผมบ่เป็นคนตาซังดอกผมสิ
แล้วก็ติดเขาหน่อยนะยกมา
ตักไว้ก่อนเลยพี่น้อง
โอ้นี่แหละ
ผมย้านบ่าวภูมิเอาหั้นนะ
นี่พี่น้อง
อืม ผมย้านบ่าวภูมิเอา ผมเอาผมเอาผมใบไม้ใบ
มะระขี้นกกินกับ น้ำพริกปลาทูแซ่บพี่น้องนี่
ผมเอาใบไม้ปกไว้ก่อนพี่น้อง ย้านบ่าวภูมิเห็นนี่
พี่น้อง
เอออ่ะผมเสื่องไว้ก่อน
สุดยอดนี่
ไม่ยัง
ไม่ไม่ไม่
เออ เออ พัดลมมาแล้วนี่บ่าวภูมิ ระวังเด้อ นี่ครับเมนูของเรา ตอนนี้ อุ้ยสุดยอดเลย บ่าวภูมิเรากำลังซิม บ่าวเต๋อก็กำลังสิกินคือกัน
ฮ้อนบ่ถ้าบ่ฮ้อนเดี๋ยวสิเฮ็ด มาเฮาจับให้บ่
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
อืม เมนูต่อหัวเสือ
นี่พี่น้องครับซิมเมนูแรกครับนี่ น้ำพริกปลาทูครับมะระขี้นกครับนี่กินเบิดหน่วยเลยครับแซ่บขมๆมานะ
อื้อฮือ โอ้ น้ำลายแตกเลยบ่าวภูมิเอ้ย ให้ไวๆเข้าเด้ บ่าวภูมิเอ้ย อยากซ่าเด้
สุดยอด
อืม ให้ไวๆเข้า ต้องรีบเร่งหน่อยนะครับบ่าวภูมิ
หมากลิ้นฟ้าครับนี่ข้าวคือกันนี่ เจียวอันนี้แซ่บขนาดไหนนี่ ขอใช้มือด้วยครับนี่ มันจับบักขนาดนานี่พี่น้องนี่หมากลิ้นฟ้าครับกินกับน้ำพริกครับสุดยอดเลยนี่
อืม บ่เห็นหยัง ขึ้นขึ้นไฟไฟเลยบ่าวภูมิเอ้ย
สุดยอดอาหารอีสานครับ
กินได้เลยบ่นี่
อืมแซ่บ
อุ้ย อยากซิม ผมอยากซิมต่อนี่แม่นหยังดอก อืม บ่าวเต๋ออยากซิมต่อหัวเสือนี่นะ สิได้รสชาติบ่ ขอซิมเด้อ ขอซิมซะก่อนเด้อ ผมขอซิมก่อนครับพี่น้องนี่ ตอนที่บ่มี บ่มีไผอยู่นะ หมู่ก็บ่อยู่ ไผก็บ่อยู่ ผมลักซิมซะก่อนพี่น้อง
ไปจกพูด
ผมอยากซิมเบิ่งว่ามันรสชาติมันเป็นจั่งใดนี่ ต่อหัวเสือนะครับ ของเพื่อนชนนะครับ จากร้านชมทุ่งริเวอร์วิวซะแล้วครับพี่น้องครับ เว้าค่อยก็อย่าติกันเด้ครับ เพิ่นว่าเว้าค่อยเว้าแรงเขาสิได้ยินน่ะนะ ว่าเจ้าของลักกิน <laughs>
บ่ต้องเอาก็ได้ก็ได้ให้เพิ่น
อื้อฮือ หาบ่รู้ว่าหมู่เฮ็ดแซ่บปานนี้เด้พี่น้องเอ้ย อืม หมู่เฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บ เบิ่งแม่ดองก็ได้ แม่เสี่ยว กำลังตักข้าวใส่ติ๊บให้
ขอติ๊บหน่อยขอติ๊บหน่อย
อืม ย้านกินบ่หมด
ค่ะ ติ๊บหน่อยค่ะแม่ด้วยนี่
อืม ของติ๊บน้อย ฆ่าลูกแล้วรุ่นนี้
ค่ะ
บ่ท่าให้มันฆ่าเราดอกว่าซั้นแม่ว่า ข้อยสิเมี้ยนมันก่อนนี่ล่ะว่าซั้นแม่ว่า อืม มานั่งเฝ้าพาข้าวบาดนี้ คือเฮ็ดบาปกันแท้น้อ ใส่แก้วข้อยน่ะบ่าวส้น จอกน้อยข้อยหามาแหม
ตลอดนะจบปิกนะ
ให้ข้อยจักจอกแหน่ ข้อยสิถอนนี่
เพื่อมาเศร้าเนาะ
เผื่อมันส่วงนะ เพื่อนเอ้ยนี่เผื่อมันส่วงนะเพื่อนเอ้ย ถ่ายหลายรอบแล้วเด้นี่เด้วนไปวนมาอยู่นี่ อืมบ่าวภูมิก็เที่ยวตักอยู่นี่ยั่วอารมณ์อยู่นี่แหละบ่าวภูมิก็ได้
อยู่แล้วผมจะกินต้มกบนี่
อืม
อ๋อพี่น้องครับผมขออนุญาต พี่น้องครับ พี่น้องครับผมขอ กิน ต้มข่ากบครับนี่สุดยอดอาหารแซ่บครับนี่ข้าขนาดนี้พี่น้อง อาหารที่วางบนโต๊ะเลยครับผมมักกะหมูนี่แม่นต้มกบไปแล้วครับนี่แซ่บนี่นี่
อยู่ดีมีแฮงเลยพี่น้องเด้อ
น้องนี่ ลักษณะกลิ่นหอมหอมหอมนี่ ต้มข่ากบพี่น้องนี่ นี่
โอ๊ย บ่าวสุดเราเอาน้ำหยังให้กินล่ะนี่
ครับ
ฮะคือจวดแท้วะเฮ้ย
ขากบพี่น้อง
พาถูบ่าวภูมิเฮาบ่ท่าหมู่เลยนี่
นี่ครับที่กล้องเนี่ยครับ มาซื้อเลยเนาะนะ นี่ครับบ่าวเตอครับอาหารมื้อนี้ครับจะมัก
<coughs> สมัครเหล้า
อันไหนครับนี่
ฮะ
จะมักเมนูอย่างนี้
เมนูนี่นะกะปูนี่
กระปูเนาะ
อืมกะปูเด้
ผมมักผมมักเมนูต้มกบมันหอมนะนี่
หอมแล้ว
หอม
ต้มกบก็ได้การ
ใส่ผักผักสะแงง
ของคักเลยล่ะนี่บ่าวต้มกบนี่ที่สุดแหละ
ครับ
อันดับหนึ่งของประเทศเลยแหละ โดยเฉพาะ ผักกะแยงที่ใส่เข้าไปนี่โหย เหลือกินเลย
ว่ามันสิขาว
ข้าวเดียวมืดบ่
มันสิคาวบ่เพื่อน
ข้าวแล้วครับ ข้าวนี่ข้าวข้าวเดียวมืดพี่น้องนี่ เมนูต้มกบครับนี่กบนี่สี่ตัวโลก็ได้ครับพี่น้องนี่สุดยอดเลยนี่นี่
อืมเอาละกิน นี่แหละต้มกบนี่แหละเบิ่งเด้อ บ่าวภูมิเรากินแล้วบ่าวเต๋อกินคือกัน บ่ได้ลื่นกันเด้ก็ยังว่า
ต้มกบนี่ แซ่บกว่าต้มไก่
เป็นหยังก่อนนั่นนะ
มันกินง่าย
อืม ต้องซดน้ำมันนำเด้
ไก่มันมีปีกกบบ่มีปีก
ไก่มันมีปีกมันสิเฮ็ดให้เราหลายคนที่กินยากแต่ว่ากบมันบ่มีปีก
แม่นครับ นี่อันนี้ก็ครับนี่พี่น้องนี่นี่ น้ำพริกปลาทูครับกินครับมะนาวขี้นกครับนี่ นี่พี่น้องนี่มะนาวขี้นกนี่ข้อดีนี่กินป้องกันโควิดครับผมสร้างมัน
อืม
แซ่บคือเก่าหนึ่งครับ
สิเอามุมใดนะพี่น้องจึงสิเห็น คักๆเลยนะ กบเพิ่น จากฟาร์มเลยครับกบจากฟาร์มเลย
อันนี้
กบจากฟาร์ม
ปูนาคั่วพริกเกลือครับ จำเจียวแซ่บนี่ครับ เจียวซีฟู้ดเนาะ
อืม
นี่พี่น้องนี่
ปูนามันมีมีอ่องมันบ่ฮะ
มีแหละ
พอดีคำครับตัวน้อยนะ
อืมแซ่บขนาดนี้
สุดยอดพอแล้วครับ
โอ้แซ่บขนาดต้มกบ
วางเลยครับ
ต้มกบแซ่บพี่น้องเอ้ย อ่า
อันนี้เฮ็ด
ขออีกนะครับนี่ตัวนี้นี่นี่เดี๋ยวตัวนี้เลย
เฮ็ดแต่พอกินซื่อๆได้อัน
ฟินขนาดเลย
มาซูมมาซูมมานี่
อันนั้นเอาไว้อัน
ครับ นี่พี่น้องครับ
มือปลาย้ายอันนั้นน่ะ
อันนี้ถือว่าเป็น signature ในช่วงเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนี่บ่าวเตอร์ครับนี่
ครับ
ก้อยต่อหัวเสือพี่น้อง
อืม
นี่ครับผมมาเมื่อนี้ครับนี่กินต่อโดยเฉพาะเลยครับนี่สุดยอดเนาะก้อยต่อหัวเสือครับก้อยต่อหัวเสือครับหน้าฝนตกหากินได้ครับนี่สุดยอดเลยครับนี่หากินยากด้วยครับนี่
เรา
เมื่อยาม
กำลังโปรโมทครับ
ออกเมื่อยามอย่างนี้เมื่อยามช่วงเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดกันบ่แซ่บแล้วครับพี่น้องนี่ออกพรรษาเนาะ
ออกพรรษาออกพรรษา
ออกพรรษา
ออกพรรษาลาพระเจ้าก็เบิดแหละพี่น้องเอ้ยท่าเพิ่นถ่ายก่อนผมอยากกินแล้วผม
แซ่บแซ่บ
อืมได้การแล้วบ่
สุดยอด
เอ้าบัดนี้พี่น้องเอ้ยขออนุญาตกินข้าวได้บัดนี้เด้อติบข้าวน้อยเพิ่นให้มาแล้วก็ยำตั่วซะนี่ก็ดีมื้อนี้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาก็สิยากแหน่จักหน่อยแต่ก็บ่เป็นปัญหาดอกนะครับบ่าวซนก็มาได้แหม
ครับ
เสี่ยวก็ได้
ขอบคุณครับ
อืม
พุ่นผูกไว้ใส่กระไม้กัน
หือเดี๋ยวๆ
น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับ
ตำต่อหัวเสือซะก่อนนะพี่น้องเอ้ยนี่
เอาเม็ดบาเตอร์เจ้านี่
หอดบ่น้ำพริก
บาเตอร์กินขนาดนะ
กระติบข้าวน่ะเอามาถ่ายซื่อๆเด้อพี่ของแท้
อืมกระติบใหญ่
อืม
สุดยอด
อืมรสเด็ดอีหลีเสี่ยวคือนั่งไกลแท้
นี่ละนั่งนี่ละ
ต่อหัวเสือนี่ให้อย่างกินกระเสียบเนาะทอดใส่ไข่กระคักนี่ต่อหัวเสือนี่พี่น้องนี่นี่นี่
หม้อฮะ เดี๋ยวเอาให้อ้างพี่อ้างน้องเบิ่งซะก่อน
อ่าเดือดเป็นเดือดแล้วบัดนี้
อืม
ต้มกบ
น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ขนาดนี้
แซ่บ
น้ำต้มกบนี่โคตรแซ่บเลยครับหอมหอมผักสะแงงนี่
เอาไหมกินได้ไหมเพชร
ดีไหมครับดีไหม
กินเขาบ่ได้อยากเด้เฮา
ห่วยสั่งเอาแท้เฮ็ดสู่กินซื่อบ่นี่
เฮ็ดสู่กินได้สุบ่ได้อยากเด้
พี่น้องโอ้ยอืมแซ่บบ่ฮู้
สัตว์ดอกเดียวเหงื่อออกเลยไปเลยล่ะ <laughs>
อืมหมักลิ้นไหม
แห่นขากบครับพี่น้องนี่นี่
อันดิบเนี่ยเขาว่ามันแซ่บมักลิ้นไม่ดิบ อันดิบค่อยแซ่บกินกับน้ำพริก
อืม
มันมีหน่วยดิบนำเดหั่นดู
แห่นขากบพี่น้องนี่สุดยอดเลยนี่
อืมน้ำพริก
อ๋อเพราะว่ามันขมเบิดบ่
อืม
ครับพี่น้องครับนี่
แซ่บขนาดเลย
กบครับตัวเนี้ยขนาดพี่น้องนี่สี่ตัวโลครับ
อ๋อไปส่วนเพิ่นได้หั่นมักดิบมาเพิ่น
น้ำพริกแมงดาอื้อฮือเด็ดจัดว่าเด็ดในเจ็ดย่านนี้ <coughs> โอ้โฮ ขากบใหญ่ๆดิพี่น้องนี่
ต่อหัวเสือพี่น้อง ก้อยต่อหัวเสือนี่ฮะซุกอยู่นี่เนาะ ก้อยซุกครับพี่น้องนี่
สุกแล้ว เจ้าของร้านครับผม อ๋อทักทายหน่อยเพื่อน
ครับ
อืม บ่าวส้นครับ เจ้าของห้านเพื่อน เสพมือหนึ่ง
แซ่บสุดยอดมันนี่
อืม หล่อขนาดนะครับเจ้าของห้าน
พี่ชนครับเจ้าของร้านครับ ชมทุ่งริเวอร์วิวบ้าน
น้องนักดอนครับ
หนองนางดอนเนาะ
น้องนางดอน
ครับเมียนแล้ว
อืม
หน้าโรงเรียนมัธยม
ครับ บ่าวเตอร์พี่ใจต้มกบครับพี่น้องนี่ กินเอากินเอาแม่กบห้าตัวนี่บ่อิ่มบ่าวเตอร์นี่พี่ลึกละ
โอ้มันอันผักอันนั้นมันหลายเนาะ ผักอันนั้นนะ
กระแยงเนาะ
ผักขะแยงนาเนี่ย
ครับ
หลายอีหลี เพิ่นใส่ให้แบบ เหลือใจหั้นนะ
นี่นะนี่มันคักนี่พี่เตอร์นี่
หือ
นี่ เครื่องเคียงมันคักนี่งามขนาด
อืม
ดอกแคผักมะระแล้วก็หมากลิ้นฟ้าสุดยอดเลย
เพิ่นจัดนะจัดคักเนาะ
อันนี้มะระดิบดึงมันจะมา
แม่นเพอะเนี่ย โอ้
มะระดิบมันค่อยแซ่บ
โอ้
นี่หมากลิ้น
แนวคักเลย
บักอันลิ้นบักลิ้นฟ้าเนาะ
ฟ้าดิบ อ่าอันดิบนะมันแซ่บกินแบบมันกรอบกินกับน้ำพริกเหรอ
แบบดิบ อืม โอ้จวดขนาดนี้ แล่นลงไปฮอดใส่ติ่งเลยเฮ้ย
ตัวไหน
ยายเพิ่นนึ่งเป็นอยู่แล้วว่าหนึ่งโตนะ
เป็นครับเป็น
เออนั่นล่ะ
อืมพี่น้อง
อันพี่สนเตรียมไว้ให้อยู่เอามือฝากยาย
ครับผม
มากิน กับข้าวหลาย
กินไหมเจ้าเจ้าเก็บมากินไหม
อืม ครับ
พี่ชนกินไหมนี่
กินก็กินไปเรื่อยๆล่ะ
ครับ อืม อืม แซ่บขนาดนี้ นี่แจ่วนะพี่น้อง แจ่วแมงดาเนาะเพื่อนเนาะ
แม่นครับ
ปลาทูแมงดา
เออ
อื้อฮือ
เจียวแมงดา
อันนั้นขี้หิน
เจียวแมงดาเนาะ
แม่น
กระดังกรุบเมื่อกี้นี่ขี้หินครับพี่น้อง
เจียวแมงดาพี่น้องเอ้ยนี่ คักขนาดนี้
ฮะยำให้มันละเอียดเข้าไปเลย อืม อืม อันนี้ไหม อื้อฮือ
สุดยอด
กรึบๆๆเลยเด้
คักขนาด นี่บ่าวเต๋อ
อืม
มาเด้อ นี่บ่าวเต๋อผมจะพากินแบบแซ่บๆนี่
เฮ็ดได้
นี่ อันดับแรกนี่ เอามาวางสะก่อน
ไปเนาะ
ยกสองบัดนี้ตักมาใส่บัดนี้นี่ ตักต่อหัวเสือมาใส่ครับ
อืม
นี่ประมาณนี้ครับ กินต่อแก้มมะระขี้นกสุดยอดเลยนี่นี่
อืม เอาดู สุดยอดฮะ
นี่พี่น้องนี่ แซ่บ
อืม
ขมข้างหน้า
ผมผักคะน้า โอ้ยก้อยต่อหัวเสือ
ต้มกบพี่น้องนี่ สุดยอด
เอาละครับพี่น้องครับให้บ่าวเต๋อก็สิขออนุญาต กินข้าวน้ำหมูน้ำน้องซะก่อนนะครับแซ่บๆ
เมนูอาหารอีสานที่ร้าน
เมนูอาหารอีสานนะครับอยู่ร้านชมทุ่งริเวอร์วิว
ชมทุ่งริเวอร์วิวครับ
เนาะ แซ่บๆเลย พี่น้องแวะมากินได้นะครับบ่ไกล โทรถามก็ได้เบอร์ยังเฮ้ยเสี่ยว เบอร์โทรศัพท์ที่ใดบ่ เอาเดี๋ยวผมขึ้นให้กันแล้วกันครับพี่น้อง
อะไรได้ อย่างโต๊ะไอ้ไอ้
เดี๋ยวผมใส่ให้เด้อ มากินรสครับ
ให้เชียร์ลงให้เลยใต้คลิป
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บรับประกันว่าแซ่บอีหลี คันบ่แซ่บมาจัดการบ่าวเต๋อเลยนะครับเอา รายการเลาะเซาะแซบวันนี้ขออนุญาตลาไปซะก่อนครับเอาไว้พบกันคลิปหน้าพุ่นละ สำหรับวันนี้อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวสุขสำบายดีสุบูสุคนเปิดอาดลาดสวัสดีปะโลงโปงเปง
จ๊วด
สวัสดีครับ